ครับ
เราไปตลาดนัดเนี่ยเราเห็นจานหนึ่งเขาขายสี่สิบบาท
ครับ
มีเต้นอยู่ไม่กี่ตัว
อ่ะ
อ่าแล้วก็ไม่พอกับอะไรนะแรงซื้อก็คือไม่พอกับลูกค้าน่ะ
ครับ อ
เราก็เอ๊ะไอตัวเนี้ยมันน่าไปตลาดได้สวยนะแล้วทุนมันต่ำ
ืม ครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่บ้านๆซึ่งมันอยู่ไม่ยากหรอกก็คือปกติมันก็อยู่ตามหนองน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าฮะครับ
อ่าเราก็ทดลองเลยเราก็ปล่อยให้โตเลยจากหนึ่งบ่อเป็นบ่องอกตอนนี้สามสิบบ่อแล้วมันงอก
ทดทดลองจริงๆก็คือปล่อยให้เขาแบบ
อ๋อ
อ่า
ดูแลตัวเองโตเองอะไรเงี้ย
อ่าก็ในธรรมชาติเราดูเขาเปล่าเขาเราไม่ได้ดูนี่
อ๋อ
ใช่ไหม
ตอนเลี้ยงกุ้งฝอย น้องเอ็กนี่ไงฟาร์มกุ้งอันใหญ่โตมโหฬารนะ
เดี๋ยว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 พี่พี่ ฟาร์มกุ้ง
ฟาร์มกุ้งนี่ไงโอ้
ดูดิ บอกจะพามาฟาร์มกุ้งฝอยพาผมมาจากกรุงเทพตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้เที่ยงจะบ่ายอยู่แล้วยังไม่ถึงเลยพาผมมาเดินที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ
ก็มา
มีแต่ป่ายาง
ก็ก่อนจะถึงมันก็ต้องผ่านป่ายาง้ไงโอ้โห
โอ ย ถึงไหนอะ
ฟาร์มกุ้ง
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 อ่ะ
พูดได้ถอก
ถูก
เออไปตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับที่ฟาร์มกุ้งฝอยกะหอยจุ๊บของพี่ฝ้าย
ใช่ครับใช่ที่จังหวัดระยองวันนี้เราจะมาล้วงแงะแกะเกาขุดกุ้งขึ้นมากินนะครับ
ลึกไป
อ๋อเหรอ
แค่พามาดูแล้วก็มาเรียนรู้ดีกว่านะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มกุ้งฝอยกะหอยจุ๊บ
โอ้ จุ๊บ พี่ฝ้ายสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 ลุงลุง
ฮะ พี่ฝ้าย ฮะ
ทางโน้น
อ้าว
คนสวยอยู่นี
โอ้
่
โอ้ย
โอ
ย้
ย
เอาพี่ฝ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่
สวัสดีสวัสดีครับอี
โอ้
ะ
กทีสวัสดีอีกทีครับ
ไปแล้วงอน
อ่ะพี่เดี๋ยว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 พี่ฝ้ายเชิญใน
ยังไม่ไป
มีงาน
นี้เชิญนี้
โอ้
มีงานมีงาน
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาตามกระแสเลยหลังจากที่เพจเราได้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งฝอย
ค่ะ อืม
ครับ
นะแล้วก็คนเข้ามาแบบให้ความสนใจแบบหลักล้านสองล้านกว่าเกือบสามล้านนะพี่ฝ้าย
โอ้ยคนสนใจให้ความสนใจกันเยอะค่ะกุ้งฝอยใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยแบบอยากทำคลิปที่ให้ความรู้
เอาไม่ใช่ไม้พี่ไม่ใช่ไม้
เกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งฝอยเขาบอกว่าถ้าอยากเลี้ยงกุ้งฝอยต้องนึกถึงพี่ฝ้าย
อ้าวเหรออ้าว ค่ะ ถูกต้อง
ฟาร์มกุ้งฝอยกับหอยจุ๊บที่จังหวัดระยอง
ระยองค่ะ
พี่ถามหน่อยนิดนึงพี่
เอาเยอะๆก็ได้
นิดเดียวพอ
เอานิดเดียวโอเคโอเค
ครับ
ผมผมถามก่อนเลย
อ่ะ
รายได้อะ รายได้ยังไงต่อเดือน
โอ้ยรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลยนะก็ถ้าช่วงเนี้ยทำบ้างไม่ทำบ้างเพราะงานมันเยอะนะ
อื
อืม
ก็อยู่ที่เกือบเกือบสองหมื่นละ
ม ไม่ไม่มั้ง
ทำฟะ
เกือบเกือบสองหมื่นอันนี้เราทำไม่เต็มที่นะเพราะว่าแรงผู้หญิงก็มีแค่เท่าที่ทำได้
นะ
ครับผม
อ่าตอนเดียว
อืมทำได้
อ่ะไหนๆมาที่ฟาร์มแล้วอยากให้พี่ฝ้ายพาเดินชม
อืม ค่ะ ให้พาเดินชมเลยเหรอ
เดินชมเลยดิรออะไรเล่า
เขาเขา ก็เดินเองยังหลงเลยแล้วจะพาใครชมได้เนี่ยอู้
ใหญ่จัดเลยไปครับ
เฮ้ยพี่ฝ้ายครับที่ฟาร์มเนี้ย
ค่ะ
ใช้พื้นที่เท่าไหร่
โหประมาณ แปดพัน กว่าเอเคอร์ไอ้บอแมนสองร้อยวาสองร้อยวาค่ะ
เดี๋ยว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  อ๋อสองร้อยกว่า
อ๋อ
สองร้อยวาก็คือใครมีพื้นที่น้อยๆเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะไม่จำเป็นว่าต้องมีพื้นที่ประมาณสิบไร่ยี่สิบไร่อืม
อืม ครับ อืม ครับ สำหรับสองร้อยวาของพี่ฝ้ายเนี่ย
ค่ะ
มีอะไรบ้างพี่
อย่างแรกเลยคือเจ้าของฟาร์ม
ครับผม เจ้าของฟาร์มคือ
มันต้องมี
อ่าครับ
อ้าวอ๋อคือพี่นี่เอง
ครับ
<laughs> อ้าวก็ใช่ไงไม่มีพี่ฝ้ายแล้วฟาร์มมันจะทำได้ไหมล่ะเออน่ะใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ เออไม่มีแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงนะพี่นะเออ อ่ะพี่ฝ้ายหนึ่ง
อ่ะแล้วก็เป็นสมาชิกนะสมาชิกอันนี้อันดับหนึ่งก็คือเป็นหอยจุ๊บหรือหอยขมบ้านเรานี่แหละ
ครับผม
อื
อ๋อหอยหอย
อ่าอันนี้
ม
จุ๊บ
ค่ะ
ครับที่อยู่ตามคลอง
ค่ะ
ตามหนอง
ตัวที่สอง
ครับ
หอยเหมือนกันแต่อันนี้หอยใหญ่หอยเชอรี่
อ๋อ
อื
<laughs> ปาด
มอันนี้พวกนี้มันปกติมันจะอยู่ในลำคลองใน
ถูกค่ะ
ในนาป่ะไอ้พวกเนี้ย
อืมใช่แต่แต่เวลามันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยมันจะมีฤดูกาลของมันเนาะตอนหน้าแล้งเนี่ยมันไม่มีที่อยู่
อ๋อ
อืม
อืมอืม
แต่ว่าเราเอามาเนี้ยคือมันชนปีเลยชนรอบได้ตลอดจะกินเมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่ก็ได้ไงไม่ต้องรอ
ครับ อ่ะในกลุ่มของหอยมีอยู่สองหอย
<laughs> ถูกค่ะ
อ่า อ่า
อย่างอื่นนะครับมีต่อไหมฮะ
ยัง บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาน้ำจืดนะใครมองว่ามันจริงๆมันทุกคนไม่คิดว่ามันจะเลี้ยงได้
ครับผม
ครับ
แต่ไฟเอามาเลี้ยงแล้วมันก็เลี้ยงได้ตอนนี้
นั่นก็คือ
ขาย ปลากระดี
อ๋อ
คือผมง
ลิก
ผมงงมากเลยผมไปถ่ายมาหลายที่มากนะแต่ผมไม่เคยรู้เลยว่า
ไอ้ไอ้ไอ้
ๆค่ะ
เขาเลี้ยงกันส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
คนก็ไปนิยมปลาอย่างอื่นไปเลี้ยงปลาอย่างอื่นแต่แบบปลากระดี่คืองงมากเลยพี่โหน่งเคยเลี้ยงไหมปลากระดี่
ค่ะ
ไม่เคยอันนี้ไอ้อันนี้กินได้ยังครับ
เอากินได้แล้วค่ะ
กินได้แล้วใช่ไหม
ลงเลยค่ะโดดเลยเอาเอานั่นน่ะว่าแล้วผ้าขาวม้าเตรียมโดด <laughs>
เดี๋ยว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  ทำไมต้องเลี้ยงปลากระดี่ครับ
เพราะว่าทุกคนอาจจะมองข้ามนะที่ไอสิ่งที่มันอยู่ในธรรมชาติแล้วมันหาง่ายเลี้ยงง่ายแต่อย่าลืมว่าเอออยู่ในธรรมชาติไม่ได้มีทุกฤดูกาล
อืม
อ๋อ
เราก็เลยเอามาเลี้ยงเลยอย่างเงี้ยเออเราเลี้ยงแล้วเราสามารถที่จะขยายพันธุ์เขาไม่ได้ว่าเออให้เขามีตามมีตามเกิดได้มาธรรมชาติเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วอย่างที่บอกก็คือจะกินเมื่อไหร่จะใช้เมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่ได้ตลอดเวลาอืม
อืม อืม
ก่อนก่อนที่จะไปไอ้พระเอกของเรากุ้ง
ครับผม
ค่ะ
ผมอยากรู้ที่มาที่ไปของ พี่ฝ้ายก่อนว่า
เออ
พี่มาทำได้ยังไงพี่เอาความรู้มาจากไหนมาทำไอ้พวกหอยพวกเนี้ย
อ๋อ เอาเอาตอนแรกเลยนะจริงๆ
ครับผม
อ่า
อ่ะป้าก็ไม่ได้เป็นเอ่
นั่งดีกว่าเนอะ
อเจ้าของฟาร์มตลอดเลยหรอกจริงๆอ่าเมื่อก่อนเนี้ยฝ้ายเป็นไกด์เนาะเป็นไกด์นำเที่ยวต่างชาติด้วย
ครับ ครับ
แล้วพอมาเจอสถานการณ์แบบเนี้ยก็คือตกงานเลยพูดง่ายๆเอาทำไงอะตกงานนั่งอึ้งไปสามเดือนทีเนี้ยแล้วช่วงสถานการณ์เนี้ยเราจะเน้นลงทุนมากก็ไม่ได้เดี๋ยวเงินเก็บหมดทำไงแล้วไอ้ที่เราจะประกอบธุรกิจเนี่ยมันสำเร็จหรือไม่สำเร็จเราก็ยังไม่รู้
อ่า ครับผม อ่า ครับ
อ่าฉะนั้นเงินลงทุนต้อง save ให้น้อยที่สุด
อ่าฮะ
เราก็เลยมองอ่ะเกษตรพอเพียงเลี้ยงตัวได้เรา
อ่าครับผม
อืม
คิดถึงคำสอนของพ่อหลวง
ครับ
ทีนี้ไม่ว่าจะสถานการณ์ข้างนอกจะเลวร้ายยังไงเกษตรกรอยู่ได้เพราะอะไรผลิตอาหารให้ตัวเองเพราะว่าฝ้ายก็เดาว่าเอ้ยอนาคตเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนเรายังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นเริ่มจากที่เราผลิตอาหารเองกินเองก่อน
ครับ การทำเกษตรมันก็มีหลายอย่างอะทำไมต้องเลือกแบบว่าเป็นกุ้งฝอยด้วยครับพี่ครับ
ค่ะ ถูก อ๋อ เราไปตลาดนัดเนี่ยเราเห็นจานหนึ่งเขาขายสี่สิบบาทมีเต้นอยู่ไม่กี่ตัว
ครับ อ่า
อ่าแล้วก็ไม่พอกับอะไรน่ะแรงซื้อก็คือไม่พอกับลูกค้าน่ะ
ครับ อ
เราก็เอ๊ะไอืตัวเนี้ยมันน่าไปตลาดได้สวยนะแล้วทุนมันต่ำ
ม ครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่บ้านๆซึ่งมันอยู่ไม่ยากหรอกก็คือปกติก็อยู่ตามหนองน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าฮะครับ
อ่าเราก็ทดลองเลย
อืม
เอ้ย
<laughs> และ
ความรู้เหรอพี่
ความรู้ก็ก็อยู่ในสมองก็ธรรมชาติมันสอนเรา มันเป็นครู ตอนแรกเนี่ยตอนที่ฝ้ายเลี้ยงเนี่ยเป็นเจ้าเป็นคนแรกๆที่ทำที่คิดทำแบบนี้
อ่า
ครับ
ทีนี้ไอการที่จะไปเรียนอบรมเนี่ยมันไม่มี
อืม
อ่า
ถามธรรมชาติ
อืม
ไปยืนดูในบ่อไปยืนดูในหนองน้ำกุ้งมันอยู่ยังไงแล้วมันกินอะไรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่อยู่ดูในหนองน้ำ
อ่ะ
หนองน้ำมันก็ขุ่นมัว พี่ก็ไปยืนดูอยู่ตรงนั้น
อ่ะ
แล้วพี่เห็นอะไรพี่ฝ้าย
อ่ะ อ่าวันก่อนฝ้ายไปดูในบ่อน้ำที่มันลึกๆนะ
ครับ
อ่าจริงๆอันนี้เรื่องจริงฝ้ายก็ไปก้มดูมัน คนที่เขาขับมอไซค์มาเขาไปเจอฝ้ายข้างนอกวันก่อนเห็นไปทำอะไรที่บ่อน้ำเขานึกว่าเราจะฆ่าตัวตาย
อ่า
<laughs> เราบอกว่าเราไป
ที่ไหนได้
เราไปดูกุ้งไปดูวงจรของกุ้ง
เออ ครับ
แล้วทำไมต้องดูมันล่ะกุ้งอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs> เขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเราก็ไปดูมันอันนี้แหละก็คือให้ธรรมชาติมันสอนเรา
อ๋อ
เริ่มแรกครับพี่ฝ้าย
ค่ะ
<coughs> ในการที่เรามาลงบ่อเงี้ย
อืม
พี่ทำยังไง
เราหรือกุ้งลง
เอากุ้งเอาเอาพี่ลงลงแล้วกุ้งขึ้นมา
อ๋อกุ้งลงบ่อ <laughs> แล้วต้องบอกว่าเราลงบ่อเอ๊ะตกลงเราลงหรือกุ้งลงวะ
เออ อันนี้ก็เป็นบ่อที่พี่ฝ้ายเริ่มเลี้ยงเลย
ค่ะ
หลังจากที่วันนั้นตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลี้ยงกุ้ง
อืม ค่ะ
เอาจริงคือแบบไม่ได้แบบไป search หาข้อมูลจากในเน็ตในหนังสืออะไรก่อนเลยเหรอพี่
อ่ะจริงๆถามว่าเราดูไหมเราดูแต่เราดูแล้วเนี่ยแล้วเราเอามาคิดบวกกับที่เราไปดูในธรรมชาติอ่ะบางอันน่ะโกหกเราเสียเวลาแต่ว่าเรายังไม่ทันลองแบบเขานะเขาบอกว่าให้เอาดินใส่ลงไปเอ้าเราคิดว่าแล้วเวลาดินใส่อย่างเงี้ยน้ำมันมามันก็ขุ่นหมดดิมันจะได้ยังไงเราก็เลยไม่เอาเลยเราคิดของเราเองเราทำของเราเองเลย
ครับ อืม จากที่พี่บอกว่าพี่ไปตักกุ้งมาจากบ่อเอามาเยอะไหมพี่ตอนนั้น
ค่ะค่ะ อืมไม่เยอะค่ะลอง
อืม
อ่าแล้วด้วยความที่เรามือใหม่เราไม่รู้จะจับมันยังไงอะไรเราก็เอาสวิงไปช้อนช้อนช้อนมา
ครับ ครับ
แล้วก็ลองมาเลี้ยง
ตอนนั้นใช้น้ำอะไรพี่
น้ำบ่อน้ำธรรมชาติเลย
น้ำธรรมชาติเลย
ค่ะ
แล้วก็ในบ่อมีอะไรบ้างฮะ
ทำบ่อแล้วก็จะมีแค่น้ำกับพืชน้ำแค่นั้น
อ๋อก็เอาจากนู่นอะธรรมชาติจาก
ก็เอามันนั่นแหละอืม
เอามายกมาหมดเลยก็คือเหมือนจำลองไปเลยแต่แต่ใช้พื้นที่น้อยกว่า
ถูกก็ยกมาเลย อ่าจำลอง อ่าบอกกุ้งบอกเอ้ยย้ายบ้าน
อ่า
อ๋อ
จากที่เอากุ้งมาลงแล้วพี่ยังไงต่อฮะตอนนั้น
อืม อืม เราก็ปล่อยให้โตเลยจากหนึ่งบ่อเป็นบ่องอกตอนนี้สามสิบบ่อแล้วมันงอก
ทดทดลองจริง
อ๋อ
อ่า
ๆคือเท่าที่ฟังอ่ะ
อืม
คือเอามาปล่อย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 ไว้แล้วก็คือเหมือนตัวไม่อยู่อะนะก็คือปล่อยให้เขาแบบดูแลตัวเองโตเองอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าก็ในธรรมชาติเราดูเขาเปล่าเขาเราไม่ได้ดูนี่
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วพี่มาเรียนรู้
อ่ะ
ได้ไงอ่ะมัน
เอาจริงๆอ่ะถามว่าเราลองผิดลองถูกไหมเราก็ลองผิดลองถูกนะแต่ว่าพอเราตั้งคำถามปุ๊บอ้าวทำไมมันตาย
ใช่
ครับ
อืม
ทำไมกุ้งตายเราก็ต้องหาสาเหตุแล้วในในในบ่อเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างอ่าเกิดจากสาหร่ายไหมเกิดจากน้ำไหมเกิดจากตัวกุ้งเองหรือเปล่า
เออ ครับ อืม
อืม
สรุปแล้วเราก็หาหาคำตอบให้ตัวเองว่าเอ้ยน้ำเนี่ยมันมีแก๊สอยู่ข้างล่างนะอัน
อ๋
อืม
เนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้กุ้งตายอือฮึ
อ เดี๋ยวนะพี่ตอนนั้นที่พี่เอามาลงอ่ะมีออกซิเจนไหม
ค่ะ ไม่มีเพราะที่นี่ไม่มีออกซิเจนเลยมีแต่ตัวออกซิเจนแต่ไม่เคยใช้เพราะเนี่ยจะบอกคนที่เขามาเรียนเนี่ยบอกเลยว่าอย่าใช้ออกซิเจนหนึ่งสิ้นเปลือง
ครับ
สองเวลาไฟดับเกิดปัญหา
อ่า
สามกุ้งอ่อนแอค่ะ
หลังจากตอนนั้นที่เอามาเลี้ยงเสร็จใช่ไหมครับพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายได้เห็นพัฒนาการมันก็มีตายบ้างมีอะไรบ้างเราก็ศึกษาเราก็ดูมาเรื่อยๆแล้วเราเรามาสังเกตเขาอีกทีว่ามันมันเพิ่มขึ้นหรือมันขยายขึ้นพี่
ค่ะ ค่ะ มี ถูก อ๋อเราก็ดูเนาะเอ่อกลางคืนเนี่ยเราจะมีไฟฉายที่ส่องลงไปที่ก้นเนี่ยเราจะดูว่าเอ้ยมันมีลูกน้อยไหมมันออกลูกหรือเปล่า
ครับ อ่า ครับ
มันโตขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วเราก็เห็นว่าเอ้ยตอนเราเอาไฟมาส่องเนี่ยกุ้งเล็กๆอ่ะที่ก้นเนี่ยมันจะเต็มเลยก็แสดงว่าโอเคการขยายพันธุ์ก็คือลักษณะนี้
อืม อ่า อ๋อ ครับผม
อ่าแล้วเราก็จะมาต่อยอดของเราเรื่อยๆถ้ามันขยายพันธุ์ลักษณะนี้เราจะต้องจัดการกับตรงนี้แบบไหน
โอ้โหนี่ ถามลงทุนอะไรบ้างเนี่ยพี่
<laughs> ลงทุนสมองกับความใช่ไหมกับความสามารถ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อซึ่งกุ้งเนี่ยเวลาที่เรา เอ่อเอามาทำบ่ออย่างเงี้ยก็คือความลึกของน้ำเนี่ยไม่เกินสามสิบเซน
ครับ อ
ทีนี้ถ้าเราไม่ทำหลังคาทำแสแลมให้มันตากแดดไม่ได้มันจะเป็นกุ้งต้ม
ืม ครับ อ๋อแต่ก็คือแต่แต่ก็เราก็ไม่ได้มีอะไรกั้นกันเขา
อืม
อ๋อเขาไม่โดดไม่โดดไม่โดดค่ะ
กระโดดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ
อืมเพราะกุ้งที่นี่ไม่ดื้อ
ครับผม
<laughs> ไม่ดื้อ
เด็กดี
ติดดีอ่ะ
เราเลี้ยงเขานานไหมครับกว่าที่เราจะสามารถเอาเขามาแบบขายแล้วก็แบบเอ่อไปทำรายได้ได้ครับพี่ฝ้าย
เริ่มแรกเนี่ยคลอดมาสามเดือนเนี่ยเป็นอาหารแต่ฝ้ายไม่ได้ขายอย่างนั้นฝ้ายขายที่หกเดือน
ครับ ครับ
อ่าทีนี้มันต้องเพิ่มเวลาไปพอหกเดือนปุ๊บอ่ะเวลาลูกค้ามาเออเอาแม่พันธุ์สองร้อยฝ้ายก็จะต้องบ่อเนี้ยเอาน้ำออกหมดแล้วมานั่งคัดตัวแม่พันธุ์ให้เขาตัวละสองบาท
อืม อ่ะ โอ้โหอย่างนี้ ฟันเละฟันเละ
<laughs>
แล้วการเลี้ยงกุ้งอ่ะมันมันมีปัญหาเรื่องโรคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่ฝ้ายอยากรู้
อ่ะ โอ้โหปัญหาเยอะค่ะก็คือกุ้งเขาตัวเล็กนะแล้วเปลือกเขาจะบางเพราะฉะนั้นเกราะที่หุ้มตัวเขาเนี่ยมันมันแทบจะไม่มีเลย
ครับ อืม
อ่าทีนี้เขาเจ็บเขาป่วยเขามีโรคของเขาเหมือนกัน
ครับ
แล้วฝ้ายเนี่ยเลี้ยงทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากไปอีกก็คือเลี้ยงหอยขมลงไปด้วยทีนี้ถ้าหอยขมตายตัวหนึ่งเชื้อแบคทีเรียกระจายเต็มบ่อ
อ
อันนี้ปัญหาเรื่อืงโรคกุ้งมาแล้ว
ม
อ่า
ใช่ไหมนึกออกใช่ไหม
ครับผม ครับ
อืม
กว่าเราจะหาจุดเจอว่าเราจะต้องรับมือยังไงก็นานอยู่
ครับ
ครับ
อ่าทีนี้มันจะมีสมุนไพรที่รักษาพวกเขา
ปัญหาที่มันเกิดส่วนใหญ่จะเป็นเป็นเป็นโรคหรือหรือเป็นแบบไหนยังไงพี่
ค่ะ อ่าที่มันตายก็คือหนึ่งแก๊สใต้บ่อสองพอมีหอยขมตายสักตัวหนึ่งเชื้อแบคทีเรียกระจายเต็มบ่อ
ครับผม
อ่าตัวนี้แหละทำให้กุ้งตายอีก
ถ้าสมมุติว่าเราไม่เลี้ยงหอยขมเลี้ยงกุ้งอย่างเดียว
ก็ได้
ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะได้แต่ว่าปัญหาก็มีเหมือนกันก็คือตะกอนก้นบ่อถ้าคุณไม่ดูดออกมันก็จะเป็นแก๊สใช่ไหม
อืม ครับ อ่า
อ่า ทีนี้อีกนิดนึงเมื่อกี้ยังพูดค้างนะ
อ๋อ ครับผม
ค้างค้างไหนไม่รู้ค้างนู่นแหละเออ
อ่าครับ
<laughs> สมุนไพรที่ใช้รักษาเขาเพราะว่าที่ฟาร์มไฟเนี่ยไฟจะไม่ใช้เคมีเลยอ่าเพราะเคมีมันไม่ตรงกัน
ครับ อ่า ครับ
<laughs> อีกแกะอีกแกะ
จ้ะ
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะทีนี้เราใช้สมุนไพรก็คือใบหูกวางแห้ง
ครับ
ใบหูกวางแห้งซึ่งนี่พี่ตุ๊กกี้เอามาให้อ่าอ๋อใบหูกวางแห้ง
อ่า อ่านี่ไงนี่ไงอันนี้ไม่แห้งอันนี้เปียกน้ำแล้วเขารู้ด้วยนะว่าเราจะทำอะไรบอกแล้วเขา teamwork teamwork เขารู้ด้วย
นี่ไงเป็นไงทีมเวิร์ก
สุดยอดเลย
อ่า
อ๋อก็คือเอาใบหูกวาง
อ่าที่มันแห้งๆที่มันร่วงอยู่ตามต้น
มาใส่ไป ครับผม
มาใส่เพราะว่าเจ้าใบหูกวางเนี่ยเพราะว่าตัวนี้มีสารแทนนินหนึ่ง
ครับ
รักษาโรคกุ้งที่เขาเจ็บป่วย
อ่า
อ่ารักษาเขาเนาะ
อืม
ครับ
สองเอ่อช่วยกำจัดแบคทีเรียในน้ำ
ครับ
อ่าสามฆ่าพยาธิในสัตว์น้ำทุกชนิด
ครับผม
สี่คลายเครียดให้กับสัตว์น้ำห้าปรับสีให้เขาสวยงาม
ทีนี้น้ำเราต้องเปลี่ยนตลอดไหมครับหรือว่ายังไงครับเวลาเลี้ยง
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนก็คือแค่เราคลีนตะกอนก้นบ่อออก
ครับผม
อ่าถามว่าระยะการคลีนห่างกันแค่ไหนอันนี้บอกไม่ได้คือคุณเลี้ยงกุ้งมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณดูเอาสังเกตเอาว่าถ้าตะกอนมันเยอะคุณก็ดูเลยไม่ต้องมาว่าสามวันห้าวันมันไม่มีอะไรตายตัวน้ำที่มันพร่องไปแค่ไหนคุณก็เติมมาแค่นั้นนะคะเพราะนั้นมันไม่ได้เปลี่ยนน้ำหรอกค่ะเพราะว่าที่ไม่เปลี่ยนน้ำเพราะว่าเวลามันมีลูกกุ้งน้อยๆเนี่ย
ครับ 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 ครับผม
มันก็จะไปกับน้ำด้วยอันนี้เอ่อสาเหตุที่เราไม่เปลี่ยน
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกในการที่จะ
อ่าขั้นตอนนะคะเราจะบอก
เราจะมาทำบ่อกันนะครับ
อ่ะ
สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่
อืม
แล้วอยากเริ่มต้นลองเลี้ยง
ค่ะ
พี่ฝ้ายแนะนำเป็นใช้เป็น
เป็น เป็นบ่อเล็กๆอ่า
บ่อเล็กๆเอ่อคุณจะมีกะละมังได้ไหมพี่
อ่ากะละมังได้แต่ว่ากะละมังเนี่ยระยะยาวเนี่ยเอ่อกุ้งจะโตช้า
อ่า
อืมแล้วจะป่วยบ่อย
ครับผมอย่างสมมุติว่าอ่าบางคนมีบ่อวง
อืม
เลี้ยงบ่อบ่อวงอยู่บ้าน
ค่ะ
สักประมาณแปดสิบเซนอันนั้นได้ไหมฮะ
อ่าได้ได้ค่ะได้เหมือนกันหมด
แต่ถ้าใครไม่มี
ค่ะ
พี่ฝ้ายแนะนำเป็นอย่างนี้เลย
อ่าอย่างนี้
ก็คือหนึ่งคือ
กระเบื้องฝังลง
อ่าเป็น
กระเบื้องก่อน
ดินเลย
<laughs> กระเบื้องเหลือใช้
กระเบื้องเหลือใช้
คุณก็ ทำรางให้มันเหมือนรางรถไฟอ่ะอ่าแต่ต้องสับรางให้ดีนะสับไม่ดีมันชนกัน
ครับผม
ครับ
นั่นเนี่ย
อันนี้ขุด <laughs> อ่าขุดเป็นรางแล้วก็เอากระเบื้องเนี่ยฝังลงไปเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ขยับ
ครับ อ๋อ
อืม อ่าฝังลงไปสี่ด้านอ่าทีนี้อ่า
ฝังลงไปในดินเลยสี่ด้านเป็นมุมครับ
ทีเนี้ยมันจะได้ขนาดบ่อที่ห้าสิบคูณห้าสิบทีเนี้ยเราก็ใช้กระสอบสีขาว
อ่ะให้ดูให้ดูให้ดูเลยให้ดูว่าเป็นพื้นดินเออ
อ่า มาดูเลยค่ะ มันเป็นพื้นดินธรรมดาเลยเพราะว่าในพื้นดินบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะมีเศษหินเศษกิ่งไม้นะมันจะมาทิ่มผ้าใบเรารั่ว
เนี่ยเป็นพื้นดินธรรมดาครับ ครับ ครับผม
อืมพอเราปูกระสอบลงไปเสร็จอ่ะเราก็ไปเอาผ้าใบมา <laughs> อันนี้ก็คือบ่อห้าสิบเซนเนี่ยเราใช้เมตรยี่คูณเมตรยี่เนาะ อ่าเพราะว่าเราต้องเผื่อขอบด้วย
พี่ฝ้ายครับผ้าใบเนี่ยอ่าสมมุติว่าบางคนไม่ได้มีผ้าใบสีขาวอะไรเงี้ยเป็นผ้าใบสีดำได้ไหมฮะ
อ่า อ๋อ ใช้ได้ค่ะผ้าใบสีดำก็ได้แต่ทีนี้อ่าที่เราไม่ใช้สีดำเพราะว่าเราจะไม่ค่อยเห็นตะกอนก้นบ่อหรือเราจะไม่เห็นตัวกุ้ง
อ๋อหลังจากได้ บ่อบ่อหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บทำไงต่อครับพี่
ค่ะ เอาน้ำใส่เลย
เอาน้ำน้ำนี่คือเป็นน้ำ
ค่ะ น้ำใจก็ได้เออเป็นน้ำธรรมชาติค่ะ
น้ำใจเมื่อไหร่จะเต็มครับพี่
ใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มเอง
อ๋อใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มอ่ะสมมติผมมีน้ำ
อ่ะ
อ่ะ
ประปาอยู่ใส่ไปได้ไหมฮะ
อ่าใส่ได้ค่ะแต่ว่าการพักน้ำประปาการฆ่าคลอรีนนะต้องห้าถึงเจ็ดวันเออ
ครับ ถ้าพี่โหน่งมีน้ำบ่อ
เออน้ำบ่อใส่ค่ะใส่ได้แล้วก็ถ้าจะให้ปลอดภัยเราก็พักน้ำไว้หนึ่งคืนให้อุณหภูมิมันเย็นลง
ครับผม
พอเย็นลงปุ๊บเนี่ยเออเราก็เอากุ้งใส่ได้เลยค่ะเอาทีนี้พอได้แล้ว
ครับ
โอเคอุณหภูมิน้ำไม่เกินสามสิบสี่
ครับผม
ครับ
ลงตัวกุ้งเลยค่ะอ่าไหนหนุ่มคนไหนจะลง
อ่ะ
อ่ามามา
เคยแต่ปล่อยเคยแต่ปล่อยโคโยตี้ปล่อยกุ้งแล้วไม่ถนัด
ลง
ครับนี่นี่อ่ามือสั่นครับ
มือสั่น
ลงลงเยอะไหมครับพี่พี่ฝ้ายปกติ
เดี๋ยวก็เดินออกเองอ่าขึ้นอยู่กับขนาดบ่อค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขา อ่าแล้วก็ปล่อยเลย
อย่างสมมุติว่าบ่อที่พี่ฝ้ายพูดถึงเนี่ยครับ
อ่าอันนี้สองร้อยตัวอย่าเกิน
บ่อนี้ได้สองร้อยตัวเลยเหรอพี่
ค่ะคะไซส์นะคะไม่ใช่แม่พันธุ์
โอเคหลังจากเอากุ้งใส่น้องกุ้งใส่ไปแล้ว
อืม
ทำยังไงต่อครับพี่
เอ้าก็รอให้มันโตแล้วก็เตรียมอะไรนะพริกป่นข้าวคั่วไว้รอเลย
อ๋อเตรียมยำเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเลย พักผ่อนเลย
ไปหาผักชีเหรอผักชีอยู่ไหน
คือ ปล่อยกุ้งลงเสร็จกลับบ้านนอนพักผ่อนเลย
<laughs> มะนาวด้วย <laughs> รอให้มันโต
รอเวลาอย่างเดียวอ่ะโอเคหลังจากปล่อยกุ้งไปแล้วก็คือเราก็ปล่อยเขานานๆมาดูที
เออ อืม
ก็คืออาหารก็คือเราปล่อยให้เขากินอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แต่ว่าถ้ามันเล็กมากแล้วก็วันหนึ่งเราจะต้องให้อาหารเสริมเขาคืออาหารกุ้งเนาะ
ครับผม
อ่า
เราจะอาจจะให้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้หนึ่งตัว
ครับ
อ่า
ต่อหนึ่งเม็ด
อ่ะ
หลังจากนั้นเราก็คอยดูคอยสังเกตเหมือนที่พี่ฝ้ายบอกเนาะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ
อ่า
โรคภัยต่างๆเราก็คอยมาดูไอ้พวกตะไคร่น้
อืม ถูก อืม
อ่า
อืม
ำแล้วเวลาเราเอาออกนี่เราขัดออกหรือเปลี่ยนดูดออกยังไงพี่
อ๋อใช่สายยางค่ะสายยางแบบนี้นะเออ
ครับผม
เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องแบบปกติถ้าเป็นบ่อใหญ่จะต้องใช้ปั๊มแบบนั้นแต่
ครับผม
อืม
บ่อเล็กๆอย่างเงี้ยเอาไปจุ่มแล้วคุณก็เอาปากดูแล้วก็ทิ้งมันลงก็แค่นั้น
อ๋อใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนตอนที่เลี้ยงปลาอ่า
อ๋อแล้วแล้วเดี๋ยวกุ้งติดออกมาทำไงอะ
อุ้ยมันไม่ติดเพราะว่าสัญชาตญาณมันอาจจะติดได้แต่น้อยแต่
อืม
ครับผม
สัญชาตญาณกุ้งเนี่ยคุณลองเอามือลงไป
ครับ
มันถอยหนีคุณไปแล้วมันไม่ให้มันไม่ให้ใครจับมันหรอก
อ๋อ
เดี๋ยวนะพี่ฝ้ายพอพอเราลงอย่างนี้เสร็จใช่ไหมทีนี้เราจะขายอย่างเงี้ยระยะเวลาอ่าหลังจากลงเงี้ย
ค่ะ อ่าระยะเวลาถ้าเป็นแม่พันธุ์นี่หกเดือนถึงแปดเดือน
ครับ
อ่าแต่ทีเนี้ยทางฟาร์มฝ้ายตอนเนี้ยขายแบบคละไซส์
ครับ
ก็คือบ่อเนี้ยทั้งบ่อคุณต้องซื้อหมดทุกตัว
อืม
ตัวละบาท
อืม
เพราะนั้นเราจะไม่มานั่งดูนั่งคัดไงเธอเราดูแล้วโอเคมันมีตัวแม่พันธุ์แล้วมีตัวลูกแล้วอย่างเงี้ยคือยกบ่อไปเลยถ้าจับมาสามร้อยตัวคุณต้องซื้อหมดเลยสามร้อยบาท
อ่าทีนี้เราจะมาดูพ่อแม่พันธุ์กัน
เอาเหรอเอา
อันนี้อยู่ไหนครับ
คิดว่าจะให้ส่งมาดิ้งซะอีกอ๋อ <laughs> เราก็ขำอาก็ไปอีกเราจะพูดถึงกุ้งไข่ก่อนทีนี้ถ้ากุ้งไข่เนี่ยถ้าไฟขายนะตัวละสามบาท
อ่าไม่ใช่ครับ ครับ
ตัวละสามบาทเรามาดูหน้าตามันอุ้ยดูที่กุ้งเนี่ยถ้าเกิดนั่งแล้วไม่หลบนี่หวีดเราหงายท้องนะจะบอก
นั่นแน่
สังเกตที่ที่
อ่าสังเกตที่ท้องอ่ะเห็นไหม
ที่ท้องนะครับแต่เขียวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือไข่
อ่า อันนี้คือคือไปหนึ่งอาทิตย์ตอนที่เขาท้องแรกๆเนี่ยไข่เขาจะเขียวเนาะเวลาเขาจะคลอดไข่จะจะเปลี่ยนจากสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวอ่อน
ทำไมทำไมเป็นอ่อนพี่
เพราะว่าไข่ที่อยู่ในตัวเขาเนี่ยเริ่มเป็นตัวกุ้งแล้ว
อ๋อ
เริ่มเป็นตัวมีลูกตาอ่า อันนั้นอ่ะก็คือเขาจะเปลี่ยนสี
ครับผม
กุ้งเนี่ยตั้งแต่เริ่มไข่จนคลอดเป็นตัวใช้เวลาหนึ่งเดือนหรือสี่อาทิตย์ อาทิตย์แรก
หนึ่งเดือน
อาทิตย์แรกอาทิตย์แรกเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อาทิตย์แรกจะให้ดู อ่า อันนี้กุ้งหนึ่งอาทิตย์แรกที่เขาไข่ ไข่จะอยู่บนหัวเป็นของเหลวสีเขียว
ครับผม
พออาทิตย์ที่สองขับลงท้อง สังเกตดูสี
อ่ะ ตอนนี้เราใส่ตัวที่
สีจะเริ่มต่าง อาทิตย์
อ่า อาทิตย์ที่เท่าไหร่นะอาทิตย์
อาทิตย์ที่สามย่างสี่
อาทิตย์ที่สามย่างสี่คือตัวบน
อ่าดูดูสีจะเริ่มเปลี่ยน
สีเขาจะเปลี่ยน
อ่า เห็นไหมจาก จากเขียวเข้มไอ้ตัวนั้นเป็นเขียวอ่อน
จากเขียวเข้มอ่ะ อันแรกเขียวเข้มเป็นเขียวอ่อน
อ่า ใช่ไหมอ่า
กุ้งหนึ่งตัวจะให้ลูกน้อยเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นกุ้งหกเดือนถึงแปดเดือนเนี่ย อย่างน้อยสี่สิบห้าสิบตัว พออาทิตย์ที่สี่เนี่ยเป็นตัวแล้ว
ครับผม สมมุติว่ามันเป็นตัวอยู่บนตัวแม่แล้วในนี้
อ่า อ่า อ่าทีนี้ อ่า เราก็เอาไปใส่แก้วเนาะ เราเวลาวิธีทำคลอด
ครับ
เราจะใส่แก้วหรือไม่ใส่แก้วก็ได้ แต่วิธีทำคลอดของเขาถ้าใส่แก้วเราจะง่ายหน่อย
ครับผม
ก็คือเราจะปล่อยให้เขาคลอดในแก้ว
ก็คือเอามาใส่อย่างนี้เลย
ถูก ลูกเขาจะลอยเต็มในนั้นเลยตัวเล็กมาก
ครับผม อ่าก็
แล้วเราก็เอาช้อนเล็กๆอ่ะ ช้อนแม่เขาออก
ครับ เอาแม่ออกไปใส่ในบ่อเหมือนเดิม
อ่า บอกเหมือนเดิม
แล้วเราก็เอาลูกกุ้งเนี่ย
ไว้อย่างนี้
ไว้ในนี้เลย
แล้วเราก็ไปขูดตะไคร่น้ำตามบ่อที่มันเป็นเขียวๆอะค่ะมาขูดแล้วก็เอามาให้
อ่ะครับผม
ทำไมฝ้ายต้องใช้ตะไคร่ ตะไคร่เป็นพืชน้ำชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ในน้ำเนี่ย คือเขาบำบัดน้ำสร้างออกซิเจนในน้ำเองได้ ไม่ทำให้น้ำเน่าเสีย
ครับผม
แล้วเป็นอาหารของลูกกุ้งด้วย
อ่า
เพราะฉะนั้นลูกกุ้งจะต้องอยู่ในเนี้ยอย่างน้อยๆห้าวัน
ครับ
ผมก็ถามหน่อยครับพี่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 ฝ้าย
ฟินมากเลยอะ
คือวงจรของกุ้งเนี่ย
อ่า
มันอายุเท่าไหร่
เจ็ดปี
เจ็ดปีเหรอครับตัวเนี้ย
เจ็ดค่ะ ค่ะ
ก็คือสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้ตลอด
อ่า คุณอย่าลืมว่าคนที่อายุหกสิบไม่สามารถจะมีลูกได้ หลักการเดียวกัน
อ๋อ
ถ้าเขาแก่มากเขาก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ
ครับ
คุณอย่าคิดว่าเขาจะมีลูกกระทั่งตาย
อืม
อื
สิ
ม
เออ
ต่าง
อันนี้กุ้งตัวผู้ความแตกต่าง
อืม
แตกต่างยังไงครับพี่
ต้อง อ่า ตัวเขาจะเรียวแล้วขาเขาอ่ะจะยาวๆอย่างนี้เขาจะไม่มีอุ้ง อุ้งท้องอ่ะที่เอาไว้ใส่ไข่อ่ะเขาจะเป็นตัวสลิม คือ คือตัวผอมบางเนาะ แล้วตรงหัวเนี่ยเขาจะเป็นสีส้ม เพราะว่ากุ้งตัวผู้เขาจะมีมันอย่างเดียวเขาไม่มีไข่เขียว
อืมอืม
อันนี้คือกุ้งตัวผู้
อืม
ทุกคนถามว่าเออแล้วกุ้งตัวผู้หน้าตาเป็นยังไงคะ
งั้นขออนุญาตเอาตัวเมียที่เขาไม่ท้องมาใส่เทียบให้ดูเลยดีกว่าครับอ่า
อ่าได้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 
จะได้เห็นภาพเนาะ
และดูความแตกต่าง
ดูความแตกต่าง
ความอ้วน ความแข็งแรง ความอะไรต่างกัน ดูกล้ามที่ข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะกุ้งตัวเมียเนี่ยกล้ามเขาจะไม่เท่ากันหรอก
นี่ฮะ
อ่าลองดูค่ะ
คือสังเกตอีกอย่างสังเกตง่ายๆเลยคือกุ้งตัวผู้เนี่ย
อืม
ตัวเขาจะค่อนข้างใส
อ่า ใส แล้วเขาสลิมอ่ะเขาผอมบางอ่ะ
ใช่ไหมฮะ
ผอมเรียวอ่ะเขาหุ่นดีพูดง่ายๆ
อ่า หอมเพรียวแล้วก็ที่พี่ฝ้ายบอกก็คือขาหน้าเขา
อ่า อ่าน่ะ
อืม
อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมียค่ะ ตัวนั้นอ่ะ
อ่า
เออ ข้าง ข้าง ถ้าเขา เขางอตัว ข้างล่างเขาจะมีแบบมีพื้นที่ไว้ใส่ไข่ แต่ตัวผู้นี่เรียว
อ่าจะ
เรียวไปเลย
อ่า อ่า
เรียวจี๊ดๆอ่ะ
ครับผม
อืม
อืม
อ๋อ ก็คอยดูสังเกตเนาะ
อันนี้ความแตกต่างค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่ฝ้ายผมอยากถามว่าคนที่มีงานประจำ
ค่ะ อืม
แล้วก็อยากมีอาชีพเสริม
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย พี่ฝ้ายมีคำแนะนำยังไงบ้าง
คำแนะนำนะคะ คุณต้องดูที่ตัวคุณก่อนว่าคุณมีความพร้อมไหม
ครับ
คุณมีวัตถุดิบอะไรบ้างที่ที่คุณจะเลี้ยง
ครับ
น้ำที่คุณจะเลี้ยงอ่า
ครับ
ไอ้เรื่องแม่พันธุ์น่ะ ที่ไหนก็มี คุณติดต่อซื้อที่ไหนก็ได้นะ
ครับ ครับ
ความพร้อมของคุณ เวลา ความใส่ใจ คุณมีพอหรือยัง
ครับ ครับ
ค่ะ
ใครสนใจก็ลองติดต่อมาหรือว่าลองติดต่อผ่านเกษตรสัญจรมาก็ได้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำมาหาพี่ฝ้ายนะครับโอเคสุดท้ายครับพี่ฝ้ายอยากให้พี่ฝ้ายส่งกำลังใจให้กับหลายๆคนเนาะที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาหรือแบบใครอยากเริ่มต้นทำการเกษตร
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 อืม อืม
ด้วยการเลี้ยงกุ้งแบบพี่ฝ้ายเนาะให้พี่ฝ้ายฝากนิดนึงครับ
ค่ะ ทีนี้จะฝากก็คือเราต้องดูรายการเกษตรสัญจรก่อนเนาะอันนี้ <laughs> มันเป็นอะไรจุดเริ่มต้นที่เราจะเรียนรู้ต่อๆไปไง
อ้าวแน่นอนสิพี่ ครับผม
อ่า ใช่ไหมทีนี้
เนี่ยน่ารักตรงเนี้ยอ่ะ
ถ้าคุณตั้งใจจะทำ
ครับ
ต้องมีความตั้งใจเต็มร้อยอ่ะไม่ใช่เออตั้งใจแรกพอเลี้ยงเลี้ยงไปฉันเบื่อแล้วฉันเอาไปทิ้งอย่างนี้ก็ไม่สำเร็จเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นงานเกษตรไม่มีคำว่าง่ายเป็นงานที่หนักแล้วก็ต้องใช้ความอดทนสูงขอให้ตั้งใจทุกอย่างสำเร็จเป็นไปได้สวยค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลหรือคำฝากจากพี่ฝ้ายนะครับ
อืม
ค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวถามพี่โหน่งมากดีกว่าครับหลังจากที่ได้มาเทปแรกแล้วก็เป็นเทปสุดท้ายวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โหน่งมากๆเลยรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับ ก็คือไม่ได้พูดเลยครับคือมานั่งทำไมไม่รู้นั่งทำไมเนี่ย
เราให้มาช่วยถามไม่ใช่มันมันมาป่วนมานั่งเล่นโอ้โหดูดิ
เนี่ยถ้าถ้ามีพริกนะ
อ่าใช่ไหม
น้ำปลามะนาวนะเนี่ย
อ่าใช่ไหม
โอ้โ
โอ้
อ่า
ห
ตักช้อนกินได้เลย
แต่ฝ้ายว่าพี่ต้องเรียกรถกู้ภัยมาเพราะว่ากุ้งฝ้ายเนี่ยมันดีดหงายท้องเลยนะ
เห็นไหมเรียกได้ว่า
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยเอามาช่วยงานนะครับดูแล้วกันเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็
ครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เกษตรสัญจรด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องกุ้งก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองทักมา inbox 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 มาเดี๋ยวเราพาติดต่อกับพี่ฝ้ายโดยตรงนะไม่ต้องห่วง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้ายอดไลค์ยอดคำถามถึงล้านถึงกี่ล้านเนี่ยเขาจะมารอบสองให้คุณนะอ่าใช่ไหมติดตามเลย
ปั๊บ นั่นแน่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ฝ้ายมากเลยนะครับที่มาให้ความรู้กับเพื่อนๆชาวเกษตรสัญจรแล้วก็พวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับพี่ฝ้ายครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ตุ๊ก
ค่ะขอบ
ครับ
กี้ด้วยพี่ตุ๊กกี้
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณราย
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
การเกษตรสัญจรค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเคครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปหากุ้งเต้นกินกันก่อนนะครับ
<laughs> กุ้งเต้นกุ้งไม่เต้นเดี๋ยวฝ้ายเต้นเอง
<laughs>